The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ ท่ามกลางผู้เข้าแข่งขันที่กำลังรอขึ้นพิสูจน์ตัวเองบนเวที Blind Audition นี่คือผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป สาวห้าวที่มีอาชีพหลากหลาย
สวัสดีค่ะณัฐพัฒน์จิระนิวัฒน์นะคะชื่อเล่นชื่อจ๋อนะคะสอนหนังสือนะคะแล้วก็รับแปลภาษารับงานล่ามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อขายเศษวัสดุก่อสร้างนะคะทำรับเหมาถมที่ดินแล้วก็ร้องเพลงตอนนี้ก็เรียนหนังสือเรียนโทอยู่ค่ะ
ค่ะ ทำไมมันทำอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ
อะไร เรารู้สึกว่ายิ่งทำอะไรหลายๆอย่างเรายิ่งเหมือนเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองด้วยเราได้ฝึกตัวเองแล้วก็ได้หาเงินมาช่วยตัวเองช่วยครอบครัวได้คือเรามีค่านิยมของตัวเองว่า ถ้าดูแลตัวเองได้เนี่ยหล่อแต่ถ้าดูแลครอบครัวได้เนี่ยหล่อมาก อยากเป็นนักร้องรู้สึกสนุกกับทุกเพลงที่ร้องออกไป มันมีไม่กี่อาชีพหรอกที่ทำงานแล้วเราไม่รู้สึกว่าทำงานอะ เรากลับรู้สึกว่าเราเล่นอะเราสนุก แต่เราได้ทำงานแล้วเราก็มันได้คุณค่าอะไรออกไปที่แบบว่ามากกว่าเงินนะ จริงๆคาดหวังให้ตัวเองทำได้เท่าที่ตัวเองตั้งใจไว้อะค่ะ
ค่ะ
เพราะหลายครั้งคือขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเขินมี เครียดมั่งอะไรอะไรกดดันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เลยแบบคิดว่าอยากทำให้เต็มที่เท่าที่ตัวเองตั้งใจไว้ ไปบนมาแล้วค่ะไปบนหลวงพ่อโสธรมาบนไข่ไป100 ฟองกับลำชุดใหญ่ขอให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันร้องเพลง The Voice ฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำๆศรัทธาสลาย ความเป็นตายไล่เรียงเป็นชา จากเริ่มถึงนี้ยังนานเหนียวไกลปืนเหยียบศพข้ามไปคว้าเอาเงิน ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก็ เดินมาถึงวันนี้ เด็กโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายบางอย่าง นายมองแล้วส่งสายตาฉันภาวะใจตกลงตีนไปตายซะเถอะ หันปืนเข้าหาหัวนาย เหนียวไกลและฉันโล่งใจได้กลิ่นไอ ของความ ดีงาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๋อค่ะ
ชื่อจริงนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลครับ
ณัฐพัฒน์จิรานิวัฒน์ค่ะ
คือ เขามีหลายเสียงอยู่ในเสียงของเขา มีการบอกเล่าหลายอารมณ์มันมีความขึ้นลงเส้นเสียงที่มันเป็นเสียงที่ทำเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้แข็งแรงขนาดเนี้ย พี่นึกในใจว่า โอ้โห มันทำให้พี่ไม่ว่าพี่จะเดินออกไปตรงไหนหรือใจพี่จะออกไปตรงไหนว่า เหมือนกับเดินหนีเสียงน้องไปแค่ไหนพี่ไม่มีทางหนีพ้นพี่ต้องกลับมาหาน้องอยู่ดี
จะก้มลงกราบ
ไปอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลย
มีสไตล์มีสไตล์มาก
มีสไตล์มากยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณพี่ก็กันลูกขอบคุณพี่ก่อนดีใจด้วยขอบคุณนะพี่เกือบจะวินาทีสุดท้ายเลย
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นหนุ่มอารมณ์ดีมาดทะเลน
สวัสดีครับผมโอมนะครับนวพลรอดสมจิตครับตอนนี้ศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกชุมนุม TU Folk Song ครับ การร้องเพลงมันทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตนะครับถ้าวันไหนที่ไม่ได้ร้องเพลงมันดูขาดมันรู้สึกแบบอึดอัดอะไรครับแม้กระทั่งตอนบวชเนี่ยครับเขาห้ามร้องเพลงอาบัติอะไรเงี้ยผมรู้สึกตลอดเวลา15วันนี้มัน เอ้าอาบัติอีกแล้วปงอีกแล้วปงอีกแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะผมเวลาเดินไปไหนผมชอบร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ถ้าผมไม่ได้ร้องเพลง ผมก็จะไม่ได้มีสังคมแบบนี้ไม่ได้เจอกับผู้คนในสังคมดนตรี การร้องเพลงมันทำให้ผมแบบพัดพามาเจอสิ่งต่างๆที่หล่อหลอมให้ผมเป็นคนเป็นผมอยู่ทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า ถ้าอยากจะขอบคุณสักอย่างหนึ่งก็น่าจะขอบคุณเสียงดนตรีที่ทำให้ได้มาพบกัน
ก็คำเดิมครับลูกเต็มที่ครับ
ครับได้ครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
โอเคครับได้
แม่บอกให้กำลังใจ
ผมเคยตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่า หลังจากเรียนจบ2ปีครับ ผมจะตั้งใจทำในสิ่งในเกี่ยวกับด้านการดนตรีให้มันเต็มที่จริงจังอะไรเงี้ยครับก็ผมมองว่า The Voice มันเป็นโอกาสหนึ่งในการก้าวไปถึง จุดตรงนั้นอะไรเงี้ยถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรารักเราตั้งใจเรามุ่งมั่นในสิ่งที่เรารักและเรารักมันจริงๆนะครับผมว่ามันคือคำตอบสุดท้ายที่คุณจะต้องเลือกอะไรเงี้ยแล้วก็ผมจะทำให้มันเป็นจริงให้ได้ครับ
สู้
มันบังเอิญได้มาเจอสาวน้อยเธอมาคอยเธอมามองหาใคร ดูดูไปยังถูกตาดูดูมายังถูกใจฉันน่ารักและน่าชัง ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กัน ดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าเข้าไปก่อนก็อยากจะขอหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขอสักทีให้ชื่นใจ ก็อยากจะขอหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขอสักทีจะได้ไหม จะงอแง อาจจะงอแง จะงอแงเหมือนจะงอแง มาดูแล เอามารังแก ไม่งอแงแล้วฉันจะตามใจ เอามือมาเถอะอยากจะโยเย อยากจะนอนเพลเดี๋ยวจะพาไป ก็อยากจะขอหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขอสักทีให้ชื่นใจก็อยากจะขอหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขอสักทีจะได้ไหม ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อโอมนวพลรอดสมจิตครับ
เมื่อกี้สาวๆกรีดกราร์ดคุณมากผมว่า
คุณต้นดูท่าอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะ
ท่าฮุกได้ไหมท่าท่อนฮุกอ่ะ
ครับผมขออุ้มหน่อยได้ไหมครับพี่
ทำให้ดู เมื่อกี้หันมาดูไม่ทันขอดูรอบนึง
อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะ ผมว่ามันโดนตรงนี้แหละพี่
<laughs> มันโดนตรงนี้
มันโดนตรงนี้แหละ
ท่านี้เขาเรียกว่าท่าผู้บ่าวไทยบ้าน
อีสานอินดี้
เป็นท่าฮิตเป็นท่าฮิต
คือในใจผมชอบพี่ๆทั้งสองคนเลยนะครับขอบคุณมากที่กดมาหันมาหาผมนะครับแล้วก็ จริงๆมีถ้าสมมติผมเลือกทีมไหนสักทีมหนึ่งนี่ มีอะไรแบบว่า เรียกว่าสมนาคุณอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ มี เป็น เขาเรียกว่าอะไรของกำนันอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่า
ของกำนันของกำนัน
จะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ครับของผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่า
เอ้ยเดี๋ยว
อยากได้อะไรอะครับอยากได้อะไร
น้องมันขอของขอ souvenir ด้วย
ที่บ้านอยากที่บ้านเป็นคนแบบว่าอยากถ่ายรูปๆกับพี่ๆอะไรเงี้ยครับแล้ว
มาแล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
ตามไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวให้ถ่ายทั้งครอบครัวเลย
มาทางนี้แล้วถ่ายภาพ
จริง
คุณอยากได้แค่นั้นเองเหรอ
หมู่
ใช่
ฮะ
ให้ถ่ายโพลารอยด์ถ่ายโทรศัพท์เซลฟี่อะไรให้ถ่ายทุกรูปแบบ
อ๋อ ผมเอาไม้มาด้วยให้พี่ถืออย่างนี้เลย
ครบเลย 16 แอค
เดี๋ยว 16แอคโอเคครับ
16 แอค ครับ
ผมยืนนิ่งๆให้สเก็ตภาพเลย
โอ้โห
เอาช้าๆเลย
เสียดายอ่ะ
ทำไมพี่
ถ้าหันมาด้วยนี่ทองหยองนี่กูให้หมดเลยเนี่ย
ซีซั่นที่ผ่านมาทั้ง2ซีซั่นผมเคยมีนักร้องที่เป็นลักษณะคล้ายๆโอมอย่างเงี้ย ครับผมแล้วผมก็พอจะเห็นแล้วว่า หล่อๆเท่ๆแบบเนี้ย น่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
ครับผม
ที่จะทำให้โอมดูดีที่สุด แล้วก็พาไปถึงในรอบลึกๆมากๆครับผม
ได้ขอบคุณมากครับ
เห็นเขาเห็นเป็นผู้ชายดูเรียบๆพูดน้อยๆอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายหล่อ ฉลาด นะคะแล้วก็มีเล่ห์มีเหลี่ยมนะ คือเขาจะ
แพรวๆว่างั้นนะฮะ
เขาเป็นคนที่มีเล่ห์มีเหลี่ยมนะเขาก็จะถามเลือกเพลงอะไรเลยเขาจะเงียบเงียบงูมีงีบแต่เขาคิดในหัวสมองเขาเรียบร้อยแล้วแล้วเพลงเวลาเขาเลือกอ่ะโดนทุกเพลงอย่าหาว่างั้นงี้เลยคนเนี้ยหูยเก่งจริงอ่ะ
โอ้โห
เอาไป200
จ้างทนายเปล่า
บัตรประชาชนไปก่อน
ไม่ให้เหมือนนู่น
ไม่พี่ลุยให้หน่อย
นายอภิวัฒน์เอื้อสุขถาวรเอื้อถาวรสุขครับผม
เอื้อถาวรสุข
ครับผม
ก็เป็นคน มีฝีไม้ลายมือทางดนตรีนะครับผม มี
เออ
อัธยาศัย
อ่ะไปให้ถูก
ดูพิจารณานานมากเลย
อ่ะไปให้ถูกไอ้แก่ไปให้ถูก
มีอัธยาศัยมีมุมมองทางดนตรีที่น่าสนุก
ครับผม
อยู่ด้วย ก็ผมว่าก็น่าจะได้ สิ่งดีๆ
จริงครับพี่
มุมดีๆนะครับผม
พี่ให้ได้
ตรงนี้
พี่มีมากกว่านี้ไหมผมให้อีก
มึงเอาใบขับขี่มา
ผมให้การ์ดคอนโดเลย
เป็นคนไม่ค่อยดูแลของที่ได้ไปอ่ะ เอาลองคุยกันเอาเองคุยกันเอาเองผมว่า
คือผม อาจจะไม่มีคนแบบคุณเมื่อ2 ปีก่อนนะครับและผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าคนแบบคุณมันสำคัญยังไง คนแบบคุณเนี่ยมันเจ๋งยังไง แล้วก็ผมคิดว่าคือผมจะไม่ค่อยคิดก่อนว่าคุณจะเป็นยังไงในอนาคตเราจะต้องค่อยๆโตไปด้วยกันเรามานั่งคุยกันคุณชอบเพลงอะไรคุณอยากร้องเพลงอะไรคุณอยากเป็นยังไงบนเวที เราคุยกันเราเดินไปด้วยกันเราโตไปด้วยกันแล้วเราก็จะชนะไปด้วยกันในที่สุดครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย
ผมเหลือลูกอมอยู่2 เม็ด เราแบ่งกันคนละเม็ด
มีของคำนันอะไรวะเนี่ย
ครับพี่
เฮ้ยมีอะไรให้ยืมเปล่าวะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
แบ่งกันคนละเม็ด นี่หมดแล้วจริงๆครับแบ่งคนละเม็ด
โอ้หมดโอ้โหสุดท้ายจริงครับพี่แฟนสวยแน่ๆเลย
ครับผม
ครับผม
ไม่มีอะไรเลยเว้ย ไม่มีจริงๆเว้ย ใครมีของกินอะไรเหลือบ้างไหมฮะ พี่โจ้ผมขอสักเส้นหนึ่งนะ
เอาไปมั่นก่อนเหรอ
เอามามั่นก่อน
เอาไปไม่ได้เอาแหวนไปแหวนไป คืนนะ
เฮ้ยแซมโจ้เหงื่อออกกันนะเหงื่อแตกนะ เวอร์ซาเช่นั่นน่ะ
อันนี้มั่นไว้ก่อน เอาไม่เป็นไร ผมไม่ให้ดีกว่า
ครับ
ผมให้เป็นความศรัทธาแล้วกันในตัวคุณ
ครับ
มองผมไว้
ครับผม
แค่นี้แหละ มากครับที่ให้ยืมครับ ถึงเวลาแล้วครับที่คุณโอมจะต้องเลือก
ครับผม
พี่ก้อง
โค้ชของท่านเองครับ
ได้ครับก็จริงๆขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนที่กดหันมานะครับดีใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครกด เหมือนกันนะครับก็สุดท้ายนี้ขอเลือก